จากทีมฟุตบอลแล้วบาร์เซโลนาเขามีอะไรอีก ไปครับไปครับ พาบีบีแฟนๆช่องไปเที่ยวบาร์เซโลนา อังกฤษอยู่ด้านบน ส่วนสเปนอยู่ด้านล่าง บาร์เซโลนาเขาเป็นเมืองหลวงของแคว้นคาตาลัน เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของสเปน ที่นี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ถ้ามาหน้าร้อนก็ไปเที่ยวชายหาดจะมีกิจกรรมชายหาดมากมาย อาหารก็อร่อยเพราะติดทะเล ขนมก็ต้องนี่เลยชูโรส ส่วนตึกรางบ้านช่องห้องหับต่างๆ วิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ สถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องมาก็คือที่นี่ครับ มหาวิหารซากราดาฟามิเลีย ที่นี่สร้างมา 140 ปียังไม่เสร็จเลยครับ แล้วถ้ามาที่นี่ต้องรู้จักคนนี้ สถาปนิกชื่อดังแอนโทนีกราวดีเขาสร้างสถาปัตย์สำคัญสวยๆ งามๆ ไว้มากมายที่บาร์เซโลนาแห่งนี้ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือวิหารบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งวิหารที่เราต้องมาเยือนครับ ส่วนตรงนี้ให้ดูบรรยากาศบนท้องถนนของบาร์เซโลนา ตึกรามบ้านช่องสวยงามมาก อีกสถานที่ที่ต้องมาเยือนก็คือมองเซอร์ราดที่นี่ต้องเดินทางขึ้นเขามา เพื่อมากราบไหว้ขอพรพระแม่แบล็กมาดอนน่า แล้วก็มาถ่ายภาพกับวิวสวยๆ แบบนี้ ถ้าใครชอบตรงไหนอยากให้ซูมๆ เจาะๆ อะไร คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ